สวัสดีครับผมขอนำทุกท่านมาที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดมารับชมคลิปฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษจำลองการแข่งขันจาก channel ของเราครับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของ Nottingham Forest ในส่วนของการพากย์บรรยายผ่าน FC ยี่สิบห้า เพื่อนๆอยู่กับแอดมินเก่งจาก channel YouTube เก่ง PC Gamer รับที่ในการฝึกพากย์บรรยายคู่นี้แข่งจริงนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าในค่ำคืนวันเสาร์นี้เวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีรับชมผ่านทางช่อง True Premier Football หนึ่งและสองให้เราได้รับชมกันเพื่อไม่ให้สับสนเรื่องวันเวลาการแข่งขันครับค่ำคืนของวันเสาร์นี้คาบเกี่ยวของวันอาทิตย์ช่วงเช้าตรู่นั่นเองนะครับแฟนๆรอชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่นี้คู่ดึกสุดเลยนะครับของค่ำคืนวันเสาร์นี้ครับระหว่างแมนยูกับ Nottingham Forest ก็มาดูว่าเกมนี้จะกลับมาได้หรือไม่ต่างฝ่ายต่าง พลาดท่าพ่ายแพ้คู่แข่งมาทั้งคู่ด้วยกันทั้งสองทีมเลยนะครับทั้งแมนยูแล้วก็ฝั่งของ Forest แหละครับ โดยฝั่งของเจ้าบ้านแมนยูก็พ่ายต่ออาร์เซนอลมาศูนย์ประตูต่อสอง ฟอเรสต์เนี่ยพ่ายแมนซิตี้มาศูนย์ประตูต่อสามตอนนี้แมนยูก็อยู่อันดับที่สิบสามของตารางนะครับสิบสี่นัดผ่านไปมีสิบเก้าคะแนนส่วนฟอเรสต์อยู่อันดับที่เจ็ดครับสิบสี่นัดมีอยู่ยี่สิบสองคะแนนรายชื่อของฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนครับประตูเป็นอังเดโอนาน่ากองหลังมีมัสราอุยมัตไทเดลิกลิซาโดมาติเนสกลางมีทางด้านคาซิมิโร่คู่กับคาบิเมโนทางขวาเป็นอมัดเดโลซ้ายเป็นเดโกดาโลแนวรุกเป็นบูโน่มาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็โจชัวเซิร์กเซ่นะครับส่วนฝั่งของทีมเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ ประตูเป็นมาเซลกำลังมีอุลาไอนานิโคลัสมิลิโควิชมูรินโลโมเรโนกับด้านกลางมีโดมิงเกสคู่กับแรนเยสแนวรุกเป็นแอนโทนีเอลังกามอร์แกนกิฟส์ไวท์คาซาดอยทางฝั่งซ้ายแล้วก็กองหน้าเป็นคริสวูดครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง กับแมนยูครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง หาครับเกมเริ่มครับมาดูเก้าสิบทีจะเป็นอย่างไรเจ้าบ้านแมนยูได้เคลียร์ก่อนบุกจากซ้ายไปขวานะครับ คาซิมิโร่คาซิโร่ออกมาซ้ายที่ดาโลดูว่าจะเร่งเกมตั้งแต่เริ่มหรือไม่ครับแมนยูสุกเสียพักได้ครับกับแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดพยายามล้อล้อไปแล้วครับไปได้ครับแรดฟอร์ดดึงดึงโยกมาแล้วในกรอบเขตโทษแรดฟอร์ดยังหาทางจบไม่ได้วนกลับมาใหม่ครับแรดฟอร์ดยังไม่ให้ใครไหลมาแถวสองมีคาเซมิโร่ซัด <laughs> โอมัตเซล ว่าพุ่งปัดไว้ได้ครับโอ้โหแรดฟอร์ดจังหวะบอลไว้กับตัวนานก็จริงแต่ว่าหาโอกาสให้ทีมได้ลุ้นจะออกขึ้นนำได้เหมือนกันแต่ยังเจาะไม่เข้าเอาบรูมาใหม่ให้กับเซิร์กเซ่เซิร์กเซ่เข้าเข้าแล้วเซิร์กเซ่โอ้โห โอกาสเน่งๆครับของเซิร์กเซ่ ถอยไปตั้งรับลึกแล้วกลายเป็นว่าเปิดพื้นที่ครับระยะนอกกรอบเขตโทษให้กับโจโฉเซิร์กเซ่แต่ว่ายิงซัดทำคานเป็นอย่างน่าเสียดายครับ โอกาสทักทายสองครั้งแรกมาเร็วมากจนฝั่งเจ้าบ้านของแมนยูครับ ครับขึ้นเกมใหม่ของฝั่ง Nottingham Forest มัสเซล ออกมาโอลาไอน่า อ่าก็ไปโดนซิตี้ ถล่มมาสามประตูเลยนะครับ Nottingham Forest ครับแมนยูก็เสียท่ากับอาร์เซนอลไปดูว่าเกมนี้ทีมไหนจะเรียกความใจกลับมาได้อ่ะครับได้ <laughs> ล้ำหน้าของคริสวูดไปก่อน เอเลนกาพยายามจะลุยเข้าไปนะครับ ก็ได้กลับมาเจอทีมเก่าด้วยนะครับเอลังกา มาดูครับฟรีคิกของแมนยู จากแดนหลังลิซาโดมาร์ติเนส ยังไม่เร่งเกมมากเท่าไหร่แต่ว่าโอกาสได้ลุ้นหนึ่งหนึ่ง พลาดโอกาสได้ประตูขึ้นนำครับจากเซอร์เซ่อาคาบูโดให้กับแรดฟอร์ด แรดฟอร์ด ถอยเลยครับแนวรับของฟอเรสต์บังบังแล้วยิงไงครับแรดฟอร์ดติดไล่หน้าเปิดมาให้กับเซอร์เซ่ยังได้อยู่แล้วซัดด้วยซ้ายครับโอ้โห พยายามจะ รีบทำประตูขึ้นนำเร็วให้ได้นะครับแมนยู ดูลูกเตะมุมบ้างบรูโน่ แฟร์นันเดส ดูครับโอกาส เริ่มชัดเจนมากขึ้นแต่ความเฉียบขาดครับยัง ไม่มาครับแมนยูอาบูโน่เล่นสั้นกับอามัดเดียโล เดียโลบังได้คืนกับบูโน่บูโน่มองเราในกรอบมีเพื่อนอยู่นะบูโน่โอ้โห เข้าพรวดแบบนี้ก็โดนจุดโทษครับรับใบเหลืองด้วยครับว่า <laughs> ต้องต้องต้องรีบกันไว้ก่อนครับโอ้โห พยายามจะประท้วงเร็วนะครับแต่ว่าชัดเจนนะครับ คือโอลาไอน่าเนี่ยเข้าช้าครับบรูโน่หลอกจะง้างยิงแล้วจะสไลด์บล็อกแต่กันว่าไปแตะ แล้วดู เอาละครับจะได้ดวลกันแล้วครับบรูโน่ แฟร์นันเดสโอกาสขึ้นนำของแมนยูนานๆจะมีจุดโทษให้ได้ชมกันนะครับดูครับบรูโน่ครับมาเซลบูโน่โอ้โห เอาเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากบรูโน่ แฟร์นันเดสจุดโทษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ จังหวะที่ได้จุดโทษก็ชัดเจนมากนะครับ เรียก จุดโทษให้กับทีมได้แล้วก็รับที่สังหารเข้าไปครับบรูโน่ ดูว่าเดาอย่างไรครับทางเหมือนจะไม่ได้ขยับด้วยนะครับมาเซล เลือกยืนตรงกลางแล้วโอ้โห <laughs> ไม่ได้ห่างตัวแต่ความความแรงของบอลนะครับบรูโน่ บรรจงซัด อาจจะอ่านผิดทางแล้วก็พอ ยิงไปคนละทางเนี่ยขาตายเลยนะครับมาเซลเอาครับ หนึ่งศูนย์ ครับแมนยูออกนำแล้วทีที่สิบแปดครับจากบรูโน่ แฟร์นันเดสลูกจุดโทษของแมนยู โดมิเกส ปลดล็อกประตูได้ก็ดูฟอเรสจะถอยไปรับไม่ได้ครับที่คริสฟูดซัดบ้างครับ ตรงตัวของโอนาน่ารับได้ไหลสั้นๆครับจากด้านหลังให้กับมาร์ติเนส คาซิโลคาซิโลออกมาเขาบี้เมโนกลับมาช่วยทีมได้นะครับเมโน คาซิโลออกมาทางขวาครับที่บูโน่บรูโน่ จะไปกับบอลก่อนรอมีเซิร์กเซ่ขยับทำทางให้แต่บูโน่ยังไม่ไหลก็จะไปต่อเลยครับบูโน่บูโน่ถึงถึงเส้นเส้นหลังแล้ว สุดท้ายเรียกมุมได้ เกมฟอเรสต์ดูจะ ช็อตไปดื้อๆย้อนกลับมาดูครับจังหวะขึ้นนำของแมนยูจากจุดของบูโน่ แฟร์นันเดสนี่โอ้โห ไม่ห่างตัวแต่แรงเหลือเกินนะครับที่ทางของบอล อ่าครับบูโน่ แฟร์นันเดสเตะมุมของแมนยูไนเต็ดบูโน่เปิดโด่งๆมาแล้วได้ขึ้นโคกแล้วโอ้โหเดลิกครับมา เกือบจะได้ตัวขึ้นนำสองศูนย์ มีทีเด็ดบ้างนะครับแต่ว่าดูจากมุมนี้ครับ โดนเหลี่ยม บังคับทิศทาง ไม่เข้าเสาแรกครับของเดลิกได้ขึ้นแล้วนะครับ ดูฟอเรสต์เนี่ยจะ เกมนี้ดูจะเหนื่อยไปด้วยนะครับมามาให้เจ้าบ้านแมนยูกดใส่ฝ่ายเดียวเลยอ่ะครับโดมิงเกส จะเร่งบ้าง กิฟส์ไว้ มีเพื่อนไหมเมนูครับมามาตัดเลือบมองเพื่อนแล้วเจอเมนูฉกจากเท้าไปอ่ะครับแรดฟอร์ด แรดฟอร์ดไม่เร่งครับคอรอเขาบิเมนูเติมอ่ะครับเมนูให้ครับแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดคืนเขาบิเมนูตรงกลางครับมีอามัดยิโร่เชื่อมที่มาคัสแรดแรดฟอร์ดครับงานโอ้เจอบล็อกก่อนมูรินโลครับของจังหวะของแรดฟอร์ดได้เอลังกาเอลังกาโดนกับดาโลดาโลหันมาไม่เจอบอลอ่ะครับเสียไปฝั่งของฟอเรสต์ขึ้นมาบ้างฮาซาดอยฮาซาดอยขึ้นกันมาคริสวูดคริสวูดไปต่อครับคริสไวขึ้นมาของแอนโทนีเอลังกาซัด รับโอ้โหรับมาตามมุคอไว้ได้ทันครับมาของโอนาน่า โอ้โหจังหวะยิงสุดท้ายครับมาได้สวยแล้วนะครับ ขึ้นเกมเมื่อสักครู่ของฟอเรสต์แต่จบไม่ดีครับเอลังกา บูโน่ น้ำหนึ่งศูนย์แล้วก็ไม่เร่งนะครับแมนยู รอเน้นความชัวร์ครับ เล่นบ้านไม่ประมาทไว้ก่อนอามัดเดียโล อ่ะครับดูจังหวะควายสวยกับบูโน่แทงต่อมาครับที่อามัดอามัดเดียโลเลือกมาที่โจชัวเซิร์กเซซ้ายโอ้โห มันต้องต้องต้องได้ครับตรงนี้แต่ว่าซ้ายของเซิร์กเซ่ โอ้ยิงออกไปเองครับโอกาสอย่างหนึ่งศูนย์อยู่แล้วครับแมนยู โอ้เมื่อสักครู่แฟนๆกุมขมับเลยครับ กล้องจับมา โอ้โอกาสครับหนึ่งหนึ่งของโจชัวเซิร์กเซ่ครับ มาดูจะเน้นมากไปแล้วกลายเป็นว่า องศามุมไม่ได้ครับดูกรอบไปน่าเสียดายครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะครับแล้วก็ ช่วงกลางวันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวที่แอดมินก็ปรับตัวไม่ทันเพื่อนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับโดยเฉพาะช่วงดูบอลดึกๆนะครับ ก็อย่าลืมพักผ่อนร่างกายกันให้เพียงพอครับแอดมินก็เพิ่งดีขึ้นนะ อันนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยครับเปิดมา เราขึ้นโคกได้ มาซาอุยก็มงตั้งมาแล้วเบโควิดเอาลง ดิส้นมาโดมิงเกตให้กับพัสโดนจอยแล้วโอ้โหยังเสียไม่ได้ครับโอนาน่าว่าเกือบลุ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห ข้างตะข่าย โอ้โห สองช็อตต่อเนื่องครับมาโอ้ดูดูจังหวะโฉบมาตัดได้ครับเขาพี่เมนูที่เสาแรกแต่กันว่าดีด เข้าข้างหน้าต่างไปครับโอ้โหโอกาส ว่าดูเหนื่อยๆแต่จังหวะสุดท้ายเกือบได้ลุ้นตีเสมอเหมือนกันครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ กำลังจะ จบครึ่งแรกนะครับเดี๋ยวดูว่าทดเท่าไหร่ด้วย ดูไม่เร่งนะครับแมนยู ฟอเรสต์ก็ไม่ได้ไล่กดดันนะครับไม่ให้พวกเขาถ่ายบอลได้ สบายๆครับดูเล่นแรดฟอร์ด หุบเข้ามาด้านในครับแล้วออกขวามาครับที่บรูโน่มีเซอร์เซ่รออยู่ในกรอบอาคาบูโน่ยกมือขวาครับบรูโน่แต่ว่าย้อนย้อนมาอามัดอามัดเดโลเหลือเองครับแต่เข้าซ้ายของอามัดมีแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดซัดโอ้โห วันนี้ทำอะไรกันครับป้ายังไม่คมพอครับ โอกาสทั้งแรดฟอร์ดแล้วก็โจโจเซอร์เซ่ โอ้โหประตูขึ้นนำเกิดขึ้นหนึ่งประตูเท่านั้นครับจากบรูโน่ แฟร์นันเดสครับ คุมสถานการณ์รูปเกมต่างๆไว้ได้แล้วครับฟอเรสต์ก็ ดูจะบุกไม่ขึ้นแต่ว่าประตูที่เกิดขึ้นครับได้หนึ่งประตูในช่วงสี่สิบห้านาทีแรกเดี๋ยวพักกันสักครู่กับชมนี้ต่อในครึ่งหลังครับผม อ่าครับมา ชมเกมในครึ่งหลังก็ต่ออีกสี่สิบห้านาทีครับโอ้โหเสียบอลง่ายครับฟอเรสต์ไอ้เขียวเริ่มก่อนแล้วเสร็จเมนูไปโรขึ้นมาเขาวิ่งเมนู ชาวบ้านก็ยังชะล่าใจไม่ได้ครับต้องการประตูที่สองคาซิมิโร่ ออกมาให้กับบูโน่ครับบูโน่แต่งยาวแล้ว <laughs> กิฟส์ไว้ดักได้อเล็กซ์โมเรโน่ครับให้กับฮัสซันโอดอยฮัสซันโอดอยจ่ายติดมาสราอูครับดักได้คืนครับแมนยูอ่าเขาแรดฟอร์ดจุดกลางไหลมาเซิร์กเซ่ จะโยกหลบครับว่าให้ผ่านโมรินโล โมเรโน่วันนี้เติมเกมก็ลำบากนะครับเล่นแมนยูไม่ได้บีบ หนักแต่ว่ากดดันให้จ่ายบอลลำบากครับฝั่งของฟอเรส โยกมาทางขวาบ้างครับไอน่าดูจะพลิกติดลิซาโดมาติเนส อ่าครับแย่งคืนได้เร็วนะครับแมนยูแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดให้มาที่โจชัวเซิร์กเซ่เซิร์กเซ่ ลืนบอลแล้วซัดเองครับพุ่งเซฟไปได้ครับมัดเซลโอ้โห เอาตรงกรอบนี่ก็เจอขวางจังหวะจะทำประตูได้นะครับของเซิร์กเซ่เป็นมัดเซลไปเสียไปได้แต่ว่านี่ครับเสียบอลง่ายครับนิฟอเรสคาซิมิโร่ ที่โจโจเซิร์กเซ่เซิร์กเซ่ซัดไกลเลยครับติดแรนเยส เกมเดินมาหกสิบนาทีครับแมนยูเต็ดนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ตั้งไปข้างหน้าไม่มีเพื่อนแล้วเดลี เล่นสบายๆครับแมนยู ความกดดันนี้ดูจะ เล่นสบายนะครับแมนยู แรดฟอร์ด งานที่ดาโลอ่ะครับมาที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดจี้แล้วจี้แล้วมันจะเอียงครับ ไอ้ติดในโควิด มาที่นอตติงแฮมฟอเรสต์บ้างครับขึ้นไป แรนเยส วนหาแล้วโอ้โหเล่นเล่นท่ายากแล้วไปงัดแบบนี้เสียบอลแล้วชื่อโจโฉโซกเซ่โซกเซ่ที่มาให้กับบูโน่ขึ้นมาที่โซกเซ่พลิกได้แล้วจริงโอ้โห แบเน้นๆก็ยังไม่ผ่านมัดเซล มีเปลี่ยนแล้วครับแมนยู ถอดคาเซมิโร่ออกส่งเมสันเมาส์ลงมาและฝั่งของนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับโดมิเกสครับถูกถอดไปแล้วเป็นเรนเจมส์วัตพราวส์ เดี๋ยวของแมนยูบูโน่ บูโน่เปิดเปิดมาเสาแรกแล้วยิงเข้าไปที่โอ้โห สุดสวยครับ มาจากกระยานอากาศของเมสันเมาส์ โอ้สำรองลงมาแล้วทำประตูได้เลยนะครับอ่าทางคาซิมิโร่ โอ้ยหนึ่งประตูสุดสวยเลยครับต้องต้องไปทำช็อตให้แล้ว โอ้โหดูครับเมสันเมาส์โอ้แฟนๆครับ คือโอกาสมากมายก่อนหน้านี้มันไม่ได้กันแล้วเขาเปลี่ยนตัวลงมาเนี่ยมาทำประตูขึ้นนำสองศูนย์แล้วเป็นประตูสุดสวยด้วยนะครับจากเต็มมือของบรูโน่มาแล้วโอ้โหขึ้นจักรยานอากาศ สมบูรณ์แบบครับของเมสันเมาส์ โอ้โหเดี๋ยวต้องไปทำช็อตให้ในประตูนี้ครับ สุดเกินครับ โอ้โหแล้วสุดสวยครับเบียดเสาแรกเข้าไปครับมาไม่ทันเลยครับมาเซล ปฏิเสธทุกประตูก่อนหน้านี้ของเซิร์กเซ่และแรดฟอร์ดแต่เป็นเมสันเมาส์แล้วก็มาจบสวยเหลือเกินอ่ะครับ สองศูนย์ ครับทีที่หกสิบเจ็ดครับ
Number seven.
โอ้โห มาดูครับฟอเรสสองประตูลูกแรกโดนไปนี่ก็เกมนิดเหนื่อยไปเลยครับมาโดนลูกที่สองครับจะทำอย่างไรครับแล้วแมนยู มาเกมนี้ดูจะเน้นมากๆนะครับในส่วนของการทำเกมของแมนยู <laughs> ไม่ชนนะมาร์ติเนสเกี่ยวได้ครับดาโลยังไม่ออกครับแรดฟอร์ด ดูว่าจะจะเอาเพิ่มสามปิดเกมเลยไหมครับ สองศูนย์ นี้ฟอเรสก็ดูจะยากแล้วนะครับเกมนี้
Nottingham Forest.
เปลี่ยนหนึ่งครับตอนนี้ครับฟอเรส ถอดแวนเยสออกครับแล้ว
To be replaced
เป็นทางด้านเอเลียตแอนเดอร์สันครับลงมา ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รอชมนะครับแล้วก็แนะนำแมตช์ต่างๆมาและต้องขออภัยด้วยครับบางแมตช์ที่ขอมาครับไม่ได้ทำให้รับชมกันนะครับมาทำทุกคู่ไม่ไหวจริงๆครับแต่ก็พยายามอ่านเม้นต์ตอบเม้นต์เสมอนะครับ ครับดูเกมกันต่อมูรินโล อ่ากิฟส์ไว้ครับมาจะตีขแตกได้หรือไม่ขึ้นมาคริสวูดให้มาครับที่แอนเดอร์สัน <laughs> จะ มาแตะอ้อมครับลิซาโดมาร์ติเนส บอลฉบไปเข้าทางของโอนาน่าครับไม่เร่งเลยครับแมนยู เล่นสบายเลยครับ สองศูนย์ แรดฟอร์ด ขอมาดาโลให้กับแรดฟอร์ดคืนดาโล ไม่เร่งแต่ว่าเขาจะถ่ายบอลขยับกินพื้นที่ไปเรื่อยๆครับแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดครับโอ้โห ซัดแรงแต่ไฟตรงตัวซะงั้นครับ โอ้โห วันนี้ยิงเนี่ยดูตั้งใจยิงกันเหมือนเหมือนพิถีพิถันมากเกินไปแล้วบอลออกจากเท้าไปนี่กลายเป็นว่าทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับแนวรุกของแมนยู ประตูที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นสองตัวจากมิดฟิลด์เลยนะครับอ่าครับที่บรูโน่บรูโน่ซัดเองครับโอ้โห ว่านี่ครับมือตั้งใจยิงกันเต็มแรงแต่ว่ามัดเซลครับมาไปเสร็จได้หมดเลยครับเซิร์กเซ่ถอดออกไปเป็นฮอยลุนลงมาแทนแล้วไอลังก้าครับ เปลี่ยนกับทางด้านเอริกดาซินวาครับดูเต็มมุมบวกเพิ่มหรือไม่เปิดเปิดมาโขกสัตว์ออกมาได้ครับ โมริโน่มงที่มาแล้วอุกาเต้ให้กับเมสันเมาส์มาที่เดินลีกครับซัดมาแล้วบอลเล่อีกครั้งหนึ่งก็เซฟได้ครับโอ้โหมาเซลเรทิ้งมา ไปถึงห้าทีสุดท้ายของเกมครับไปเก็บไม่ดีครับช็อตนี้ของมาซาอุยแล้วกิฟส์ไว้กิฟส์ไว้วนด้านในครับมีมีคริสวูดตัวช่องมาครับแล้วกาดของฮัตซันโอดอยโอ้โหเอากับไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองช่วงท้ายเกม โอ้แมนยูมาเสียประตูก็จะว่าลูกสวนกลับของนอตติงแฮมฟอเรสต์ เอาแล้วครับได้ได้ได้ลุ้นช่วงท้ายนำ สองศูนย์ อยู่สบายๆตอนนี้สถานการณ์มากดดันหรือเปล่าครับแมนยูไนเต็ด นูโน่เอสเปริโตเนี่ยมาเร่งเครื่องจังหวะสวนกลับมาแล้วยิงประตูได้ครับ จะทันหรือเปล่าครับ โอ้โหโอนาน่าพุ่งสุดเหยียดแล้วแต่ว่าบอลว่ามัน โอ้ชนเสาเหลี่ยมในเข้าไปครับนูโน่ มาเฮแล้วจะทันหรือไม่ครับแมนยูแต่ว่าก็เท้าเร่งอาจจะกดดันเจ้าบ้านได้มาดูกับการทดเพิ่มให้ด้วยนะครับว่าจะเพิ่มเท่าไหร่นะครับ อ่าย้ำให้ว่าคู่นี้แข่งจริงนะครับค่ำคืนนี้นะครับเพื่อนๆวันเสาร์ที่เจ็ดธันวาคมนี้คู่ดึกเลยนะครับใครอยู่ดึกก็รอชมคู่แมนยูไนเต็ดกับนอตติงแฮมฟอเรสต์กันได้ทดเวลาสามนาทีนะครับ นำอยู่ สองหนึ่งครับอยู่กับเดนฟอร์ดต้องผ่านหนีจากประตูก่อนไหลมาที่อาสุดท้ายลุ้น เพียงปั่นแล้วครับมาติดบล็อก เรียทิ้งมาแล้วก็สินเป่าจบเกมนี้เป็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้สองประตูต่อหนึ่งแต่เป็นเกมที่แมนยูไนเต็ดคุมสถานการณ์ไว้ได้นะครับมาพลาดเสียประตูตีไข่แตกในช่วงท้ายให้กับฟอเรสต์ไปครับ เป็นอย่างไรกันบ้างชอบคู่นี้กันหรือเปล่าอย่าลืมไปรับชมของจริงกันด้วยค่ำคืนนี้เวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีสำหรับแมตช์นี้ ผิดพลาดประการใดขออภัยแฟนๆทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยนะครับไว้มีโอกาสมาเจอกันใหม่ในแมตช์หน้า วันนี้คงต้องขอคำว่าขอลาไปก่อนมีความสุขในการรับชมฟุตบอลในทุกวันนะครับแล้วเจอกันในแมตช์ต่อไปครับผม สวัสดีครับ